สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป Obby แต่คุณจะต้องตาบอดสี ฮะแนวไหนวะเนี่ย คำแนะนำเกมเขาบอกว่าเกมนี้มันจะให้คุณรักตัวเองเพราะเกมนี้มันเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่เหมือนเกมอื่นที่คุณเล่นมาก่อนแล้วก็ฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้วฝากกดไลค์อะไร <laughs> มันจะเป็น obby ตาบอดสีกันเหรอท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันเลยจัดไปเดี๋ยวท่านผู้ชมพอเข้ามาในเกมมันก็จะเป็นไหนลอง See Color Off โอ้โหถ้าจะเล่นแบบสีปกติต้องเติม200 Robux เหรอ แล้วผมจะรู้อ้าว <laughs> อันไหนเหยียบได้ไม่ได้วะ อันขาวน่าจะเหยียบไม่ได้ท่านผู้ชมเอ้าอ๋อท่านผู้ชมเราสามารถมาเหยียบตรงนี้ได้เว้ยกดปุ่มเพื่อดูสีได้เห็นไหมถ้าไหนเป็นสีแดงเราจำไว้ไงใช่ปะ อันนี้แดง ที่เหลือเดินได้หมด นี่เนี่ยแล้วก็อันนี้แดงแล้วก็กดดูสีเนี่ยโอเค ผ่านอันนี้ดูได้ปะ ขวาซ้ายขวา แล้วต้องไปอ้าว ไอ้นี่เหรอแล้วก็ อ๋อมันบอกให้รอดสีแดง โอเค แล้วก็ผ่านโอ้โห แนวไหนวะอันนี้ น่าจะไปได้เลยปะ โอ้โหเป็นแมปที่แปลกมากฉันไม่เคยเล่นแมปอะไรแบบนี้มาก่อน โอเคแล้วก็เหยียบดูมันมีแดงอันเดียว ที่เหลือเราก็เดินไปธรรมดา ว่ะ อันนี้อะไร ฮะ อ้าว <laughs> น่าจะดีหรือเปล่าแล้วก็นี่ แล้วก็นี่อันแน่ถูกเฉยเฮ้ยอันนี้อะไรวะ ไม่รู้ผมโดดไปนู่นก่อนเลย อันนี้อะไร อันนี้เราห้ามเหยียบแผ่นสุดนู่นท่านผู้ชมโอเคผมดูละ จะแผ่นสุดนู่นมันจะเหยียบไม่ได้นี่แผ่นนี้เหยียบไม่ได้แล้วมันนี่แล้วก็มันนี่ อันนี้สตรอเบอรี่น่าจะเดินไปเฉยโอ้โห ตาบอดสี ตาบอดสีแบบมองไม่เห็นอะไรเลยอันนี้น่าจะห้ามเหยียบแดงหรือเปล่า กระโดดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะผู้ชมโอเคฉันก็ผ่านแล้วอันนี้ อันนี้มีแดงอันเดียวนะ มีแดงอันเดียวก็คืออันนี้ดำๆเห็นปะ สีแดงเหมือนว่าสีแดงในแบบนี้มันจะมองเป็นสีดำผมว่าสีดำสองอันนี้น่าจะเป็นแดง อ้าวไม่ใช่เหรอ เราต้องโดดไปอย่างนี้อ๋อเราโดดตรงนี้ไปก็ได้นะผู้ชมตรงนี้มันจะรอดเว้ยเห็นไหม นี่ตามผมมาเลยโอเค แล้วเราก็จะรอด อันนี้น่าจะห้ามโดนอันเนี้ยห้ามโดนอันกลาง อันนี้มันขั้นเรา และอันนี้ล่ะเป็นกรรมละ เดี๋ยวถ้าผมเดินผมจะรอดปะ อ๋อบันไดมันจะขาดเฉยๆท่านผู้ชมไม่ ได้อยู่โอเค โอ้เดี๋ยว ไม่ได้เฉยได้เฉยโอเค ฉันรอดแล้วอันนี้น่าจะห้ามโดน ใบพัดนี่หรือเอ้าผมโดน โอเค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 แล้วห้ามโดนอันริมๆด้วยนะมันแดงเว้ยมันสีแดง อันนี้น่าจะโดดได้หมดหรือเปล่า ตัวหรือไม่ใช่หรือมัวอันนี้น่าจะอันนี้ห้ามโดน เฮ้ยมันไม่มีอะไรให้ดูแล้วเหรอ มันไม่มีสีให้ดูแล้วเหรอ หรือให้โดดเฉยๆโอ้ไม่ฉันจะตาบอดสีอีกนานไหมเนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่าเกมรักชีวิตตัวเอง ไม่อยากให้ตัวเองตาเป็นอะไรแล้วต้องรักษาลูกตาเราไว้ดีๆนะผู้ชม อันนี้น่าจะไม่ใช่สีแดงโอ้ยอันนี้พระอาทิตย์ยิ้มโอเค กระโดดไปกระโดดไปกระโดดไป กระโดดไป เฮ้ยอันนี้อะไรเราต้องห้ามเหยียบอันแดงในนี้ เกมรักชีวิตโอเค โอเค นี่น่าจะกระโดดไปเลยนะ เพราะว่าอันไหนถ้าเก็บถ้าแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีที่ให้เราดูว่ามันสีอะไรแสดงว่าเหยียบไปได้เลยผมว่า ใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นหรือเปล่า เนี่ยอย่างเช่นข้างหน้านี่มันจะให้เราดูสีได้ใช่ไหม ห้ามไปแดงเอาหมอ ชายคนนั้นเข้าไปสีเหลืองเลยโอเคฉันก็จะไปสีเหลืองตามเขา โอเคเราก็ถึงแล้ว ตอนนี้ stage ที่25 26อันนี้ห้ามโดนอันนี้ปะ อันแน่จะมาหลอกตาฉันเอ้าโอ้โหอันนี้ตาไม่ได้บอดสีอันนี้โง่ เอาใหม่ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ผมจะไปเหยียบสีแดงทำไมวะเนี่ย น่าจะไม่มีแดงหรือเปล่า นี่น่าจะเดินไปได้เลยนะท่านผู้ชม โอ้เรามาถึงครึ่งทางแล้วผมจะเล่นให้จบเลยดีกว่า อ้าว อันนี้ทางนี้ปะ ไม่ใช่เหรอ ทางนี้เหรอ เอาไปไหน เอาแต่อันนี้รอดได้นะชนไม่เป็นไรเฉย เอาแต่ชนไม่เป็นไรรอดเฉย อันนี้ลูกมีลูกหนึ่งสีแดงนะผู้ชม นี่ลูกนี้สีแดงข้างขวาเฮ้ย <laughs> นี่ลูกนี้สีแดงโอเค โอ้ไม่อันนี้อะไรโอ้ท่านผู้ชมโอ้โหผมชนอันเล็กๆที่อยู่บนโอเคโอเค เฮ้ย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  เอ้ยอยู่นิ่งๆนี่ว่าจะไปยังไงวะเนี่ยอยู่ไม่นิ่งเลยดูดิ เฮ้ยผ่านแล้วโอ้โหอะไร อยู่ไม่นิ่งสักทีผมเล่นหลายรอบมาก <laughs> โอ้ my god โอเค อันนี้น่าจะเดินเฉยๆหรือเปล่า โอ้ยฉันอยากมองเห็นแสงสีเสียงเหลือเกิน ไม่นะ อันนี้อะไรเนี่ยน่าจะเหยียบไปได้หมดเลยปะ เหยียบหมดเลย ใช่ไหม เหยียบหมดเหยียบหมดท่านผู้ชม อันนี้อะไรเนี่ยเหยียบไป โอ้ผมมองไม่ออกเลยว่ามันอะไรเป็นสีอะไรยังไง ตอนไหนเมื่อไหร่ทำอะไรอย่างไรยังไงกับใคร โอ้ อันนี้แดงอันหน้านะที่เหลือก็น่าจะเหยียบได้หมดหรือเปล่า ผมระแวงแล้วอันดำๆนี่เหมือนมันจะแดงนะแต่ไม่ใช่ อันนี้ดาวเสาร์ของเราน่าจะผ่านไปแบบง่ายดาย อันนี้เหยียบดาวเหยียบดาวไป อันนี้ห้ามเหยียบอันแดงอันแรก อันนี้ได้เฉย เอ้า มันมีอันสุดท้ายอ๋อมันจะมีอันแดงอันเล็กอันนึงอยู่ โอเคท่านผู้ชม นี่มันจะมีอันแดงอันเล็กนี่อยู่เราต้องโดดมานี่เลย แดงก็หมดแล้ว ประมาณนั้น อันนี้ซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรก็ว่ากันไปเอ้า อ๋อมันจะมีแดงอันนึง ให้เราโดดข้ามมานี่เลยอันนี้เป็นอะไรวะตาลายเว้ย โอ้ my god ฉันอยากมองเห็นสีแล้วเมื่อไหร่จะจบวะเนี่ยด่าน43 stage ผ่านไป ไวเหมือนโกหกนะท่านผู้ชมอุ้ยเกือบผมเดินเมื่อกี้ต้องกระโดดด้วยนะตรงนี้โอ้ my god เดี๋ยวผมขอย้อนกลับแป๊บหนึ่งมีสีแดงสีแดงอันบนสุดท่านผู้ชม ทำไงอ้อมมาเอ้าไม่แดงอันบนสุดอะทำไงวะโดดเฉยๆก็ได้ผมจะไปโชว์ step อ้อมทำไม อันนี้ห้ามโดนอันแดงอันนี้โอเค อันนี้อะไร เฮ้ย อ๋ออันก่อนถึงอันสุดท้ายมันจะแดง โอเคอันนี้ ไม่มีนะบล็อกเหมือน Minecraft เลยเว้ย เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยซุมภาพผ่าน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  ผ่านอันสุดท้ายผ่าน อ้าวเดินสีแดงผ่านเฉยแนวไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ มันมีแดงโอเครู้ละเราต้องใช้จิตสัมผัสเอานี่แดงอยู่นี่โอเค อันนี้อันสุดท้ายแดงนะผู้ชมจำไว้ให้ดีแล้วเราจะเดินผ่านไปด้วยดี โอเคแดงอันนี้นะเราโดดมานี่เลยโอ้นี่อะไรเนี่ยตาลายเหลือเกิน โอ้ยฉันอยากเห็นความสวยงามของ map obby แล้วท่านผู้ชมผมไม่ไหวแล้วครับผม อันนี้เป็นบันได เฮ้ยเราจะรอดแล้วนี่หว่า53แล้ว เฮ้ยมันเอาบันไดมันขาดท่านผู้ชมผมจะถึง stage สุดท้ายแล้ว โอ้ไม่ตอนนี้บันไดมันกินขาฉันมาเรื่อยๆโอเคผมผ่านแล้วหรือเปล่า เฮ้ยผมเล่นครบทุกด่านแล้วท่านผู้ชม แต่ผมเล่นครบทุกด่านแล้วมันยังไม่ให้ผมเห็นเป็นสีอีกเหรอ มันยังให้ผมเห็นเป็นขาวดำอีกเหรอกดปุ่มเพื่อให้เป็นสีนี่ไงโอเคแล้วก็ได้เห็นสีของด่านแล้วว่าด่านมันเป็นสียังไง โอเคท่านผู้ชมถ้าใครชอบก็ลองมาเล่นดูกันได้นะท่านผู้ชมนะด่าน obby ตาบอดสีของเราเราต้องใช้จิตสัมผัสนะส่วนมากมันจะไม่ให้เหยียบสีแดงหรอเท่าที่เห็นท่านผู้ชมเห็นป่ะเวลาเราผ่านมา เราก็จำเอาว่าอะไรสีแดงแต่บางอันสีแดงมันก็เหยียบได้นะ ถือว่าเป็น map ที่ท้าทายแล้วก็ใช้ความรู้สึกของเราเล่นโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยถ้าใครอยากเล่นก็ลองมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะถือว่าเป็น map ที่แปลกอีก map หนึ่ง <laughs> โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย